วอร์มร่างกายก่อนจ้ะ น้องลิลลี่ตื่นแล้วจ้ะ น้องลิยาก็ นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆบิดเอวจ้ะ เบาๆนะจ๊ะนะ ให้น้องลิลลี่นั่ง นอนเล่นไปก่อน ให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆไปก่อน
ไม่ค่อยอยากใจนะ
หยา ไปจ้ะ ท่าเดิมๆนะจ๊ะทำวนไปจ้ะ ยี่สิบครั้งขึ้นแล้วกันนะคะเนาะ แม่เก้าก็ไม่ได้นับหรอกจ้ะทำวนไปจ้ะ
แม่เส้นมาแล้ว เฮ้เป๊ะเป๊ะตา
เปลี่ยนท่าไปจ้ะ เปลี่ยนท่าค่ะกอดจ้ะ ลูกก็ให้นั่งให้กำลังใจซ้ายขวาเลยจ้ะ ถ้าต้องถ้าเบาๆนะจะเนาะสามท่านะคะเนาะทำวนไปจ้ะไปจ้ะ
มามาเยอะ มามาเยอะ มามาเยอะ
เปลี่ยนท่าค่ะ อากาศหนาวเริ่มเริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะเนาะ วอร์มร่างกายจ้ะ ขยับไขมัน เบิร์นไขมันจ้ะจ้ะ ท่าเดิมๆแล้วจ้ะทำวนไปจ้ะ ท่าเดิมๆวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ สามท่าแล้วจ้ะเนาะน้องลิลลี่ตื่นแล้วจ้ะนอนนอนเล่น ส่วนลียาก็นอนเล่นอยู่ตรงเนี้ยจ้ะ กินนมไปจ้ะ <laughs> ไปจ้ะ
ยาชอยู่ชอยู่ ยาช่วยอยู่
อย่าซุกอยู่โอเคลียาซุกอยู่โอเค
อืม
เบาๆนะจ๊ะเนาะถ้าถ้าเบาๆ ถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปจ้ะ ทำสม่ำเสมอทำทุกวันนะจ๊ะเนาะ ทำวนไปจ้ะ วันละนิดวันละหน่อยจ้ะ